วันนี้เป็นวันพักผ่อนของผมฮะผมก็เลยติด MotoGP มากเลยพาเจ้า iPad ตัวเนี้ยมาดู MotoGP นอกสถานที่เลย เลยพามาเที่ยว โรงแรมเป็นแนวแบบพูลวิลล่าแสนสวยเป็นโรงแรมแบบแนว modern luxury นะครับ ก็เป็นโรงแรมที่นี่เลยในเมืองหาดใหญ่อยู่กลางเมืองหาดใหญ่เลยมันอาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ยากมาก ราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึงครับ แต่ว่าก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 2,000 บาทจนถึง 5,000 บาทเลยที่เราเลือกวันนี้เนี่ย ก็เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 3,000 นะ นี่บรรยากาศผมชอบบรรยากาศต้นไม้ตรงนี้มาก แล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยแยกระหว่างน้ำเย็นกับน้ำอุ่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโดยธรรมชาติหรือเขาทำขึ้นมา แต่ว่ามันแยกระหว่างน้ำเย็นกับน้ำอุ่นจริง ๆ แล้วพื้นที่นั่งตรงกลางสระเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับมัลดีฟเลยก็คือ เราลงไปนั่งก็จะเป็นแบบเรานั่งอยู่กลางน้ำเลยนะ คือออกไปที่น้ำเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ